เอาพี่น้องมา
เดี๋ยว
เอา
มาแม่
ว้าย ก็
แถบว่าลุง
บอกว่าครับ
ลุง แล้วว่าเพิ่นบ่ว่าเฮาอีหลีติ โอ้โอ้
มันออกมา
อืมอืม
ครับ
น้ำมันต่ำปาก
ผมเจ็บแล้ว
อืมมันโดดด้วยอ่ะอ่ะ ลุงต้นตำลึงมาอย่าง
เนี่ย
ต้นตำลึง
เบื้องต้นมันอย่างผักหนอก
ต้นตำลึงไอ้เนี่ย ใบก็คือ
ผักหนอกเพิ่นเห็นไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอุ้ยพี่น้องครับมื้อนี้อุ้ยผมไปย่างตลาดพี่น้องบ่อยากสิพากเลยนะ ได้ของดีพี่น้อง มามาครับมามามา ของดีเลยพี่น้องเด้อนี่โอ
กุ้ง้ อุ้ย
จ่าคู่ไว้จ่าคู่ไว้ของดีพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นพี่น้อง กินบ่เต้นก็บ่แม่นกุ้งเต้นนะพี่น้องครับ <laughs> จ้าไว้มามาพี่น้องลุยเลยนะครับเด้อลุยเลยนี่ อันนี้ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเออ จ้าเอ้ย ไปพี่น้องมาลุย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 พี่น้อง
ใจอ่ะ เอ้ยของมาพริกนั่น
นี่เอาขัวใส่เนี่ย จุงชูรสใส่แล้วบ่ใส่แล้วเนาะ
ใช่แล้ว
<laughs> น้ำปลาพี่น้องใส่
อืมอุ้ยอุ้ย
เออ ผักหน้าผักหน้าจ้าเจ้าเอามือของไว้จ้า
อุ้ย
ผักหน้าพี่น้องอู้แซ่บๆเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เออโอ้ โอ้โห
เอาสดกินละมื้อนี้โอ้ยจ้าตันไว้
ตันอยู่
เออ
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 ลุงมันกินสิมันสิบ่ว้าวบ่
เพิ่นบ่ว่าดอกสิว่าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เพิ่นมามาคนคนเอาคนเอา
อืม
คนละพี่น้องคนละเดี๋ยวเด้อ ผักใส่แน่ ลืมใส่ผักเอ้ยนี่ล่ะพี่น้อง ก้อยกุ้งเต้นพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะพี่น้อง อุ้ยเป็นยังระบาดนี่
จาม
เบิ่นเพิ่นหายแล้ว
อืม
เอาลูกเอา ลุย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 บ่ลองซิมจัดเลยน้องจ้าจัดเลยโลดมันบ่มันจังนั้น มาเด้อพี่น้องครับแซ่บๆน้องกันครับโอ้ยเนี่ย
อืม
มาง่อยยังอยู่นี่ เอาพี่น้องมา
เดี๋ยว
เอา
มาแม่
ว้าย ก็
แถบว่าลุง
บอกว่าครับ
ลุง
อืม
แล้วว่าเพิ่นบ่ว่าเราอีหลีติ
อืม ว่าหยัง
อืม
อืมใช่ปะ อืม
อืม
กลับมา
มันต้องปรุงเลยอะ
อืม ได้มากกว่าเสาซื้อมา100
ฮึบ อุ้ยถือข้าวร้อนๆไปอยู่แข็งแรงเลย
อืม อืม ดอกกระเจียวที่ดอกงาม อืมอืม
อืม
เตรียมผักน้ำอืม
มันต้นตำลึงมาหยัง
อิหยัง
ต้นตำลึง
เบิดตัวจะมึงอิหยังผักหนอก
ต้นตำลึงไอ้เนี่ยใบก็คือ
ผักหนอกเพิ่นนี่ไหม
ข้างนอกดิ
อืม ใบบัวบกจักอยู่บ่
โอ้โอ้
อืมมาหรอมา
อืมอืม
อืม ครับ
น้ำมันต่ำปาก
อืมกุ้งเต้นเนาะ
อืมยังโดดด้วยอ่ะอ่ะ
อืมครับ
อืม
อืม รสชาติ เปรี้ยวนัว อืม อืม อืมครับ ขอกัน
อืมจ้า
มาแบบสดๆเลย ตัวใสๆ อืม
โห โห อืม
อันนี้ก็มางามหนึ่งผักหนอก อยู่ตลาด
ทั้งตัวที่ยังบ่ตายนั่นคือสายแห่งแสบ
อืม
โอ๊ย
สบาย อืม แล้วโดนกินเทื่อ แซ่บพี่น้อง
ไปดิ อืม อืม เออ
ครับผม
อุ้ยยังเลย
เดี๋ยวกันมา อืม แซ่บ อืม คุยเอาลูก ว่าเผ็ด มันจัดจัดจัดยัง
<laughs> ว่าเบียร์
กินแต่แซ่บ
แซ่บเนาะ
ซิมนะ
อืม
ขอความนะคำหนึ่ง คำเดียวก็ได้ คำหนึ่ง
น้องเบียร์นั่งเบิ่งพี่น้อง
โอเค
ตาไหลเลย เผ็ด
มันดีดบักพริกใส่หูดังจ้ะ
อืม อืม
ครับ กินโดนเหรอ
อืมไม่แบบค่ะ
ครับ
กินเลยนะ ขออภัยนะคะ มันอดใจไม่ไหวอีหลี เพราะถ้าไม่กินตอนนี้เบิดแน่นอน อืม
เอาบเบิดดอก เอาพี่น้องครับถ้ามือนี่ก็เอาแนวผมจะมาผักพี่ฝากน้องเบียร์อยากกินน้ำ แต่ไปกินต่อหลัง กล่องหลังฉากแล้วไม่น้องละเนื้อตาไหลเพชรแซ่บ กราบขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังมา support กันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมือนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนที่นาพรไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ